เนี่ยเป็นเดือนแล้วค่ะ ก็ฟ้องมาสิคะ ก็ไม่ได้เคยกลัวนะ เออ จะฟ้องกี่โมงจะฟ้องวันไหน ฮะ แค่นี้ก็ดูรู้แล้วว่าหาผลประโยชน์จากเด็ก
ฮอทดอกเขาล่ะ
เขากินมาแล้ว เวเตอร์กับเขากินมาแล้ว
แล้วบอกเหลือไว้ทำไม
เวเตอร์บอกว่าเวเตอร์ไปซื้อชายพี่ปาร์คแม่ พี่ปาร์คถามหาฮอทดอก เช็ดน้ำมูกก่อน ไม่ได้หรอกพูดกับผู้ชายต้องเสียงสอง ไปเช็คมาเขาเห็นว่าฟ้องเดลินิวไป เออ ไม่รู้เดลินิวไปลงข่าวอะไรเขาอันนี้อ้อไม่แน่ใจนะแต่เช็คมาแล้วว่าเขายังไม่ได้ฟ้องสื่อไหน เห็นว่าแจ้งความเดลินิวไป ไลฟ์อยู่ ไลฟ์อยู่ไลฟ์ต่อค่ะไลฟ์ไปเลย อย่าไม่ให้ค่ากลุ่มนี้เอาตอนแรกมึงสอนทำอยู่ดีๆแล้วมึงเอาเรื่องคู่กูไปพูดทำไม เหรอคุณแม่ บอกว่าบอกสอนละโลภโกรธหลงแม่ยังอยากได้เงินซื้อที่ตัวเองเลย แล้วบอกให้ดิฉันไปตรวจสอบมูลนิธิ ของดิฉันเองขอโทษค่ะกูเป็นมูลนิธิเรียบร้อยแล้วจ้ะแม่ ของมึงยังไม่เป็นเลยค่ะแม่ มึงยังรอเงินบริจาคอยู่เลย ตลก พูดอะไรมาระวังเขาตอกหน้าหน้าหงายนะจ๊ะแม่ นี่ไม่ได้ตอกแค่หน้าหงายค่ะตอกจนหัวเถิกด้วยค่ะ นรกกินกระบาล บาปกรรมเอาศาสนามาแอบอ้างไง ไปเห็นที่ดินจริงมาแล้วเป็นไงคะ ครอบครัวพระพุทธเจ้านั่งไล่ว่าคนอื่นไปทั่วอ้อไม่บาปนะเพราะอ้อไม่ใช่ครอบครัวของเทพองค์ใดอ้อด่าได้ ราคาเกินจริงไหมคะเกินจริงค่ะ คนที่บริจาคเงินให้ซื้อก็โง่นะอ้อขอตำหนิหน่อย ที่แค่สามร้อยสามสิบตารางวาหกล้านเจ็ดล้าน คุณให้เขาหลอกซ้ำแล้วซ้ำเล่าใครที่คิดได้รีบถอนตัวค่ะ นะ สังคมยังให้อภัยแต่แต่ถ้าใครยังแบบจมปักยังเชื่ออยู่คุณรู้ไหมที่ดินแค่นี้ ราคาหกล้านเนี่ยคุณได้สิ่งปลูกสร้างใหญ่เลยค่ะ <coughs> อันนี้ยังไม่รวมสิ่งปลูกสร้างนะรวมแล้วมูลค่าสิบห้าล้านนะคะ และอย่าลืมว่าบ้านเขาเนี่ย รับสร้างบ้านมีผู้รับเหมาเองซื้อหินปูนทรายได้ราคาถูก อ่ะคุณในพ่อเขาจัดการเลยสิคะ กำไรบานเลยค่ะ
เปลี่ยน position
น้ำมีเอาน้ำร้อนให้แม่หน่อย
น้ำร้อนไหนอะ
นั่นไง
ฮะ
รายได้จะไปไหนเสีย
ฮะ
ผลประโยชน์ทับซ้อนค่ะ คนที่ออกมาแล้วเขาบอกว่าถ้าโอเคถ้าบริจาค
ฮะ
ไปซื้อที่จากคนอื่น เขาก็ไม่โอเขาก็ไม่ได้ซีเรียสเลยค่ะ
ฮะ
แต่พอรู้ว่าที่ดินเป็นของแม่ ทุกคนก็คิดเหมือนกันว่าเอ้า ทำไมสร้างให้ลูกตัวเองอ่ะแม่ไม่บริจาคที่ไปล่ะ แล้วค่อยหาเงินมา ทำสิ่งปลูกสร้าง เข้าใจไหม เขาบอกคุณว่าพวกเขาต่างหากที่ <laughs> คนพวกนี้แม่งไม่เคยรู้ตัวเอง นะคะ คนพวกนี้ไม่เคยรู้ตัวเอง เข้าไปพิมพ์อะไรไม่ถูกใจเขาเขาบล็อกนะ นี่เหรอแม่ของพระอนาคามีผู้ลงมาเกิดใหม่ มีปากตลาดล่างขนาดนี้เหรอคะ ฮะ จะเปิดเทอมแล้วค่ะ เด็กจะอยู่ในสังคมโรงเรียนยังไง เออ แม่ของพระพุทธเจ้าจริงๆนะคะในประวัติเนี่ย ประสูติพระพุทธเจ้าออกมาแล้วเจ็ดวันเสียชีวิตนะคะแต่ทำไมแม่ของน้องยังไม่เสียชีวิต ถ้าเป็นลูกพระพุทธเจ้าจริงๆ ทำไมยังไม่ตุย ฉันอ่านประวัติมาค่ะ <laughs> ทำไมยังไม่ตุยอะคะ แม่ของเจ้าชายสิทธัตถะเนาะประสูติเจ้าชายมาเจ็ดวันท่านก็ เสียชีวิตใช่ไหม อันนี้อ้างว่าลูกตัวเองเป็นลูกพระพุทธเจ้าคือยังบ่ตุยคะก็ยังอยู่ในคนมือนี้ ไม่น่าใช่ลูกพระพุทธเจ้าอะค่ะดูแล้ว ลูกอวตาร ลูกปีศาจ แม่เป็นปีศาจ แม่อยู่สองโลกค่ะ โลกมนุษย์กับโลกบ้า อ้อไม่เคยใส่ร้ายเด็กค่ะ อ้อพูดถึงตัวแม่เด็ก อย่าปากดี อย่าเอาลูกมาเป็นกำแพง นกแสก อย่าเอาลูกมาเป็นกำแพง ดิฉันไม่เคยใส่ร้ายเด็ก ดิฉันกำลังพุ่งพุ่งไปถึงคุณ ไปถึงผัวคุณ ไปถึงผู้ใหญ่ ที่มาคอยเอาเด็กมาไว้บังหน้า พวกมึงในขี้ขลาดนะ มึงเอาเด็กมาไว้บังหน้าแล้วเนี่ย มึงยัง อื้อหือ ไม่กล้ารับความจริงเลย เป็นผู้ใหญ่ที่ขี้กากมาก เอาลูกมาไว้บังหน้า ป้องกันตัวเองนั่นเหรอ เป็นแม่ภาษาอะไร ฮะ วงจรอุบาท พอโดนกระแสสังคมคุณก็เอาเด็กมาบังหน้าว่าเขาพูดใส่เด็ก คนนี้พูดใส่เด็ก คนนี้ใส่ร้ายเด็ก ไม่มีใครใส่ร้ายเด็กค่ะ เขาใส่ร้ายมึงนี่แหละค่ะ เขากำลังพูดใส่มึงนี่แหละค่ะ มึงกำลังเอาเด็กมาแอบอ้างเป็นพระพุทธเจ้าบ้าง เป็นลูกพระอนาคามี เป็นพญานาค เป็นทุกอย่างที่มึงอยากให้เป็น หรือแต่เป็นเปรตที่มึงไม่ได้บอกให้เป็น เอาลูกมาหากินยังไม่พอ ยังมาปรักปรำคนอื่นว่าเขาว่าลูกตัวเอง ทุกสิ่งทุกอย่าง ทุกวันนี้อยู่ที่ตัวคุณค่ะ เป็นคนนำลูกออกมาทำแบบนี้ น้องเป็นเด็กธรรมดาทั่วไปเลยค่ะ ไม่ได้เป็นเด็กวิเศษ พ่อแม่พยายามยัดเยียดให้น้องเป็น พอทุกวันนี้สังคมตีกลับ คุณกลับบอกว่าสังคมต่อว่าลูกคุณใส่ร้ายลูกคุณ คุณอย่าเบี่ยงประเด็นค่ะ คุณแม่นกแสก คุณอย่าเบี่ยงประเด็น เขากำลังว่าคุณเพราะคุณเป็นแม่ของเด็กคนนี้ เขากำลังตำหนิทุกคนที่เป็นผู้ใหญ่อยู่เบื้องหลังเด็กคนนี้ เอาเด็กคนนี้มาหาผลประโยชน์เข้าตัวเอง อย่าโทษคนอื่นค่ะ เวลานอนคืนนี้เอาตีนก่ายหน้าผากคิดดูว่า ผลทุกอย่างที่เป็นวันนี้เพราะใคร เป็นไหมเอาเท้าก่ายหน้าผากดูเอาเท้าก่ายหน้าผากคิดเยอะๆ ทุกวันนี้เป็นเพราะใคร เลิกโทษคนอื่นสักทีค่ะ อย่าเอาสันดานเสียๆของตัวเองมาโทษคนอื่น นี่คุณก็กำลังโทษลูกตัวเองด้วย กล้าที่จะออกมาเล่นเรื่องนี้ กล้ายอมรับความจริง โตเป็นควายแล้วค่ะคุณแม่ โทษคนนั้นโทษคนนี้ไม่รู้จักดูพฤติกรรมตัวเองหรือว่าเป็นยังไง ดิฉันไม่เคยถ่มน้ำลายใส่หน้าตัวเองค่ะ สิ่งที่แม่พูดอะไรไปตีเข้ากับแม่หมดเลยค่ะ เออ แม่ไม่ได้มีปากคนเดียวนะคะขอโทษนะคะดิฉันไม่ได้เป็น แม่ของลูกที่เป็นผู้วิเศษ นะคะดิฉันอาจจะพูดจาแรงไปเลยค่ะ นะคะ อ้อไม่ได้เป็นแม่ของผู้วิเศษลูกอ้อไม่ได้เป็นเทวดาไม่ได้เป็นลูกบุญธรรมเจ้าแม่กวนอิมไม่ได้เป็นอนาคามีไม่ได้เป็นหาอะไรเลยเป็นแค่ลูกคนธรรมดาคนหนึ่ง ฉะนั้นเองอ้อไม่ได้อ้อไม่ต้องใช้ภาษาเทพค่ะใช้ภาษาตลาดคุยกับแม่ค่ะเพราะแม่ก็ใช้ภาษาตลาดคุยกับคนอื่นเหมือนกัน กล้าพูดแต่ในไลฟ์สดอะ ขี้ขลาดมาก เก่งแต่ในไลฟ์สดน่ะ นะ มาเจอกันหน่อยสิ มาเจอกันหน่อย มาเจอกันหน่อยไม่ตบหรอกค่ะ มาคุยกันต่อหน้าเลยค่ะ ที่ไลฟ์สดอยู่นี่กำลังว่าตัวเองอยู่เหรอคะ มีคนดูอยู่แค่นั้นเนี่ยไอ้คนดูเนี่ยก็เป็นคนของกูทั้งหมดนั่นแหละ นั่งอวยกันอยู่หกเจ็ดตัวนั่นเหรอคะ ตลกเนาะ เอาแต่เด็กมาอ้างอยู่นั่นแหละ เก่งได้แต่อยู่แค่นี้แหละค่ะ แล้วบอกว่าสอนทำสอนทำ พวกมึงยังขัดเกลาจิตใจพวกมึงไม่ได้เลย อย่าเที่ยวจะดัดจริตไปสอนใคร ถ้าตัวเองยังไม่ยังมีจิตใจที่ยังไม่สงบนิ่งยังละโลภโกรธหลงไม่ได้อย่าสะเอะไปสอนใคร ในไลฟ์สดคนด่าเยอะค่ะแต่เขามโนว่าคนติดตามเขาเยอะ มั่นใจเนาะ สอนทำทำเรื่องชั่วใช่ค่ะ ธรรมะไม่เอาชนะกัน แม่ท่านหนึ่งพูดในรายการโหนกระแสธรรมะไม่เอาชนะกันนะคะคุณหนุ่ม เลิกเอาธรรมะมาแอบอ้างค่ะ เขาเป็นทุกอย่างค่ะยกเว้นยังไม่ได้เป็นเปรต ก็มีปัญหากับคนไปทั่วค่ะ ตัดสินเอาว่าเขาป่วยหรือเปล่า ที่จริงเขาเงียบไปวันสองวันนี้ก็ดีขึ้นแล้วนะ ยัง ยังมั่นหน้าว่าอ๋อตั้งแต่เราไปร้องสำนักนายกเนี่ยฝั่งนั้นก็เงียบเลยไม่ใช่ค่ะพวกกูไม่เคยเงียบจ้ะพวกกูทำงานกันทุกวัน เราไม่ได้มีแค่เรื่องของลูกกูที่ต้องทำเรายังมีเรื่องอื่นที่ต้องทำอีกเยอะ นะคะแต่เรื่องการเก็บข้อมูลหลักฐานทุกอย่างเตรียมไว้หมดแล้วค่ะ นะคะ ถ้าเรายังปล่อยให้ลัทธินี้ อยู่ได้โดยที่มีความผิดประเทศไทยจะมีลัทธิใหม่ๆโดยเอาศาสนาพุทธมาแอบอ้างอีกเยอะค่ะ วันนี้คุณพ่อมานั่งไลฟ์ด้วย พอประเด็นเรื่องม่านรูดเงียบก็มานั่งไลฟ์ด้วยไงคุณพ่ออย่าปากแซบนะคะเดี๋ยวมีข้อมูลดีๆออกมาแล้วเดี๋ยวเงิบนะคะคุณพ่อ คุณพ่อระวังนะคะ เดี๋ยวมีคนส่งข้อมูลมาให้เนี่ย นะใครเคยคุยกับคุณพ่อนะคะ หรือมีแชทลับแชทหลุดส่งมาค่ะเดี๋ยวมีรางวัลให้ เดี๋ยวจะเปิดให้หน้าแหกไปเลย อย่ามั่นให้มาก สังคมไม่ได้ป่วยค่ะพวกคุณต่างหากที่ป่วย สังคมไม่ได้ป่วยค่ะ คุณต่างหากที่ป่วย แล้วก็มาโทษสังคม <laughs> เขาไม่เคยดูตัวเองค่ะ โอ้คลิปเรามีทุกอย่างหมดแล้วค่ะคลิปก็มาจากฝั่งเขาทั้งหมดนะคะ คลิปทุกอย่างมาจากฝั่งเขาทั้งหมดค่ะเขายังไม่เข้าใจถึงกระบวนการตามกฎหมายที่จะจะฟ้องร้องกันขึ้นศาลเนี่ย นะคะที่เขาเอาแอบอ้างว่าลูกเขาเป็นนั่นเป็นนี่เนี่ยมันมาจากเขาทั้งหมดทุกอย่างต้องขอบคุณฝั่งนิรมิตเทวาจุติเลยค่ะที่นำหลักฐานออกมาเปิดให้ทั้งหมดเลยโดยที่เราไม่ต้องเหนื่อยหาเลยค่ะ เออทนายเขาไม่ได้บอกหรือเปล่า ก็เขาคิดว่าทนายเขาเก่งที่สุดในโลกอะ เดี๋ยวทุกอย่างนี้ยื่นให้กับตำรวจกองปราบค่ะ เขาคุยกันหมดแล้วจ้ะ เออเอาเป็นว่าทนายอนันต์ชัยประสานไว้หมดแล้วค่ะอ๋อบอกแล้วไงมึงไม่ต้องกลัวเป็นหนึ่งหรอกแต่มึงกลัวทนายอนันต์ชัยไว้สักคนหน่อยแล้วกัน วันที่สิบสามใครว่างไปเจอกันที่กองปราบนะคะสิบโมงเช้า อีพวกออกมาองครักษ์พิทักษ์แม่เนี่ยเดี๋ยวก็โดนด้วยอะค่ะ เดี๋ยวก็รู้ตัวค่ะ การขึ้นศาลไม่ได้สนุกเลยค่ะ และเดี๋ยวเขาก็เอาเด็กไปพิสูจน์ในชั้นศาลก็ดีค่ะ ใครพร้อมไปนะคะ ไปปกป้องศาสนาด้วยกันนะคะเราอย่ามองว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องเล็กๆเราอย่ามองว่าเรื่องนี้ไม่ใช่ปัญหาสังคมนะเป็นปัญหาสังคมเลยค่ะที่มีคนกลุ่มหนึ่งบิดเบือนพระพุทธศาสนานำเด็กมาหาผลประโยชน์นำศาสนามาแอบอ้างเพื่อหากิน ใครมาได้มาเลยค่ะทักออกมาก็ได้ไปเจอกันที่กองปราบก็ได้ค่ะ ไปร่วมด้วยช่วยกันค่ะไปแสดงพลังด้วยกันค่ะถึงไม่มีใครออกมาพวกอ้อก็ทำพวกอ้อก็ทำกันอยู่แล้วนะคะ เห็นเขาบอกว่าเขาก็จะไปกองปราบเหมือนกัน ไปสิคะ จะรอดู พิมพ์มาเลยค่ะกองปราบ วันที่สิบสามค่ะ ไม่อ้อเชิญชวนไงใครอยากออกไปปกซอกปกป้องศาสนาไปได้ค่ะถึงพวกคุณไม่ไปอ้อก็ไปอยู่แล้ว เอออ้อไม่ต้องไปเกณฑ์แอดมินมาเยอะแยะมากมายหรอกใครอยากไปร่วมไปได้เลย ไปแสดงพลังกัน มีพระมาจากทางเหนือด้วยนะคะ อันนี้มาจากเดี๋ยวนะอ้อดูก่อน อันนี้พระองค์นี้เขาแจ้งความไว้นานแล้วซึ่งเขาอะติดตามเรื่องนี้มาก่อนเราอีกนะคะ อ่าอันนี้อยู่ที่ตากเลยนะคะท่านจะมาค่ะ เขาก็ปากแซบปากตลาดล่างนี้มานานแล้วค่ะ อาการหนักค่ะ ก็อีพวกองครักษ์เขาก็ต้องโดนนะคะ อีปากแจ๋วๆเนี่ย โดนด้วยจ้ะ แต่จะมีอะไรเซอร์ไพรส์วันนั้นก็เดี๋ยวไปว่ากันตอนนี้ได้หลักฐานครบทุกอย่างองค์ประกอบครบทุกอย่างแล้วค่ะ ทุกอย่างแล้วค่ะอาจารย์ลักษณ์นี่ไม่จำเป็นต้องมาเลยค่ะ ก็จะได้เป็นจำเลยแทนแล้วกันนะคะ เขาจะไป data เลอะเลือนแล้วค่ะนึกจริง หนักแล้ว เรื่องจริงก็คือเรื่องจริง มันคือเรื่องจริงแม่บอกแล้วน้องบอกแล้วมันคือเรื่องจริงไม่มีใครแก้ไขเรื่องจริงได้ ปากเก่งแต่อยู่ในบ้านและไลฟ์สดล่ะค่ะ ออกมาข้างนอกหน่อยสิ ต่อไปจะไม่บอกแล้วค่ะว่าลูกบินได้เหมือนเครื่องบินน่ะ อ๋อวันนี้ลูกออกไปบินเหมือนเครื่องบินเลยค่ะพอดีน้องอ่ะอยากบินก็เลยออกไปบินติ หมอปลาไม่ได้เอาไปถีบศาลภูมินะคะเอาไปถีบแม่ค่ะ ต่อไปน้องคงขึ้นเครื่องบินไปสั่งฝนหยุดนะคะแม่ คนเชื่อตอนนี้ไม่ได้เยอะแล้วค่ะ เสื่อมไปเยอะค่ะ ด้วยคำพูดของแม่เองมากกว่า เรื่องจริงคือเรื่องจริงครูปีชาค่ะเดซ่ะ คนด่าเยอะค่ะทุกคน น้องก็เป็นเด็กทั่วไป พอมีคนบอกน้องเป็นเด็กทั่วไป กายสังขารน้องเป็นเด็กกายหยาบน้องเป็นเด็กอยู่วันยังค่ำน้องก็คือเด็กคนหนึ่ง เออน้องก็เล่นเหมือนคนอื่นๆเล่นกับเด็กคนอื่นๆแต่น้องก็จะมีช่วงทำสมาธิในจิต จิตในสมาธิ แล้วก็สวดมนต์สะสะสุสุสะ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 บทสวดอะไร แม่ก็เอามาเป็นตุเป็นตะเลย เลอะเลือนเลยคราวนี้ แม่นี่เถียงคอเป็นเอ็นหน้าเอาหนังกระติกดีดตับเขาให้ กายหยาบของน้องน้องก็มีกายหยาบของน้อง กายหยาบ กายหยาบของน้องใจหยาบของแม่ค่ะ เลิกเอาน้องมาปั้นหน้าสักทีค่ะคุณแม่ น้องมีกายหยาบน้องก็เหมือนเด็กทั่วไป อ้าวไม่ใช่ลูกเทวดาแล้วเหรอ ไม่ใช่ลูกพระอนาคามีแล้วเหรอ อ๋อ รอดูเทปของคุณแจ๊สชวนชื่นอยู่เนี่ยอยากดูมาก นี่คือสิ่งที่แม่จะได้รับแรงกระแทกจากสังคม โดยอัตโนมัติเลย